The birth certificate ก็คือใบประกาศใบสูติบัตร The bank statement ก็คือ statement ของธนาคาร โอเคไหมอ่ะ The driving license สามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็น S ได้ แล้วก็สุดท้ายคือ an exam certificate คือบัตรสอบ บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบ อ่ะ อันที่หนึ่งเราทำไปแล้วคือ date of birth ก็จะอยู่ในอะไร ครูเอาแบบนี้แล้วกัน อันนี้เป็นเลข1อันนี้เป็นเลข2 3 4นะ แล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์1 1โอเค ต่อมา ถ้าเป็นเอ๊ะมันไม่ขึ้นหรอแชร์ใหม่ครับ stop แชร์ใหม่
เมื่อกี้
โอเค แชร์ใหม่ start broadcast แล้วก็ โอเค เชื่อว่าพรุ่งนี้เขายังไม่สอนอันนี้หรอก <laughs> เขายังไม่สอนหรอกนะ โอเค ทีนี้ bank statement ไอ้สิ่งที่สำคัญต้องมีคืออะไร bank statement เนี่ย
ชื่อ
ชื่อมีแน่นอนที่เนาะมันคืออะไรอะไรแบบมีแน่นอนไม่มีไม่ได้
สมุดบัญชีเหรอคะ
มันคืออะไรคำว่าอะไร เลขบัญชีเนาะเลขบัญชี เห็นไหม
Number ค่ะ
account number เนี่ยอันนี้ต้องมีอยู่ใน2เนาะใช่ไหมอันนี้เป็น2เมื่อกี้ขออภัยเมื่อกี้ขาดไปหนึ่งกันที่ควรจะมีคือ parents name ชื่อพ่อชื่อแม่ โอเคไหมอันนี้คืออยู่ในอันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
โอเคไหมต่อมา driving license ใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่ มีอะไรบ้าง
ชื่อ
มีชื่อเราอยู่แล้วแน่นอนนะแทบทุกอันจะต้องมีสำคัญที่สุดคือต้องมีอะไร
วันที่ไปสมัครสอบเหรอคะ
นี่ driving license ใบขับขี่ใบขับขี่ไม่ต้องไปวันสมัครสอบเนาะ
เอ่อใบอนุญาตเหรอคะ
ก็ต้อง ใบอนุญาตขับขี่คือ driving number ไหม
ค่ะ
Driving number ก็คือเลขขับขี่เนาะเลขตัวผู้ขับขี่โอเค ต่อไปสุดท้าย an exam certificate certificate ก็คืออะไร
บัตรสอบ
บัตรสอบบัตรสอบมันต้องมีอะไรบ้าง
ชื่อมหาวิทยาลัยชื่อ
ชื่อโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยชื่อเราเกรดอาจจะไม่มีก็ได้เนาะบัตรสอบ
ชื่อ
แต่อันนี้มันอาจจะหมายถึงบัตรที่อะไรอะผลสอบอะบัตรแสดงผลสอบโอเคอันนี้พอได้แล้วเนาะนะถ้าสงสัยอะไรในนี้เดี๋ยวเรามาเรียนทำแบบเนี้ยสองเล่มคู่กันประมาณนี้ครูจะแบบ ให้มันขนานครูจะใช้เวลาให้คุ้มเป็นไงตกลงเรียนแบบนี้โอเคขึ้น รู้ว่า
ค่ะ
เราไปทีละ step ทีละ step เพราะว่าถ้ามันแบบหนูจะเรียนเรื่องนี้ค่ะหนูจะเรียนเรื่องนี้ค่ะบางทีแบบพัฒนาการหนูจะแบบ ลำดับความคิดหนูจะไม่ไปแบบทีละขั้นทีละขั้นโอเคเนาะนะ วันนี้มีคำถามอะไรไหม
อืมไม่มีค่ะ
ยังไม่มีพรุ่งนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยเนาะ ตอนนี้ก็คือวันอังคาร ดูพรุ่งนี้ก่อนเสร็จแล้วหนูถ้าจะโอเคก็วันอังคารเราเจอกัน1 ทุ่ม โอเคเนาะ
ได้ค่ะ
See you บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไอ้ลืม capture หน้าจอ
ได้
จับเพราะว่า capture เนี่ยมันจะช่วยนับวัน ว่าวันนี้ เราเรียนไปครั้งที่หนึ่งของ รอบใหม่ใช่ไหมอย่างเงี้ย นะไม่งั้นครูก็ลืมนะต้องแบบโน้ตไว้โอเคจ้ะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ